ก้านอินทผลัมนี่พอดีเลย เนี่ย เออ เออย่านคันต้องใส่เสียงสูง น้องเพชรน่ะใส่เสียงสูงอะได้ บัดนี้จังไข่บัดนี้จังได้คู่ไหมบัดนี้พี่น้องเอ้ยอันอันผู้พ้อยนั่นเขาว่าท่านได้เฮ็ดอยู่กับห้อง บัดนี้ผู้นี้เล่นบักอันซูเปอร์แมนไหม
นั่น
เพชรไหมเออ
โดนเขาให้แล้ว เดี๋ยวเอามาเพชร
อันนี้อันนี้แผนกห้อง
มานี่มาดูมามาฟัง
เออ
มานี่มานี่
เป็นไงล่ะลูก
ฟาดน้องหน่อย น้องน้ำเอาปืนยิงกับฟาด ไป
ได้เอาผู้ละคนเอา
จับ จับตรงนี้ทิศ
สิบสองสิบสาม
ไอ้ที่จะ ตายเลย
เด็กๆหายดีแล้วค่ะ เด็กๆหายไข้วันเดียว ไข่เราเปลี่ยนคู่ไหมก็นี่ละ หัวแต่จะกินข้าวมื้อนี้ล่ะมื้อวานนี่ก็บ่กิน มื้อวานนี่เบี้ยอาหารแต่ว่ามื้อนี้กินแล้ว
อย่ายิงอย่ายิงเจ็บนะอย่ายิง
เดี๋ยวจะให้แม่เขา อาหารให้เขากินก่อน เพราะว่าของข่อยสร้างว่าเป็น สร้างแก๊บว่าเป็นเลยนี่ กินตะไคร้
จะต้มไข่ไข่ต้ม
ม้วนเนี่ยเอาทอดไข่เท่าต้มไข่แต่ว่ากิน
โอ้ยต้มไข่กับบ่แซ่บ
แต่ว่าทั้งเขากับบ่แค่ได้กินเขาว่าแต่กินเขามื้อนี้แหละ เขากินเขาว่าแซ่บ ได้กินข้าวแลงกับหยังยาย
ป่นปลาที่แซ่บนะ
ใคร เอ้า ว้ายพี่ออโต้มาแล้วมาลงแล้วลงแล้วพี่ออโต้ โอ้บักหลามาแล้วคุณเอ้าอาย
ไอไฟ
อายใคร
ไอไข่ไอไข่
อาย อายใคร พี่โอโต้มาแล้วเหรอ
เอ๋มาเลย
พระเอ๋พี่โอโต้มาเมื่อไหร่ โอ้เพิ่นเพิ่นหยุดซี่มือ นักเรียนนักเรียนมาหาแต่แปลงเรียนเนาะไข่รู้ป่ะนี่ แปลงเรียนยังไข่น้ำไข่นี่ อ่ะแล้วที่นอนใครมาอยู่ข้างนอกน่ะ ที่นอนผู้ใดมาอยู่ข้างนอก อ๋อ มาแต่เบิง
ไปทิ้งตรงเบอร์ ไปทิ้งตรงไป
คือนอนโลดนอนเตียงอ่ะเตียงง่ายก็นอนโลดซื้อนั่นน่ะ นอนได้
นอน ไงก็นอนเตียงเลย
เออ
สกปรก
ได้มุ่งกับแง่ๆกับกลางลงไปสวมเลยแต่เนาะนี่เป็นอย่าง
นอนในห้องยังได้เลยเปิดแอร์นอน
นอนในห้อง
แต่น่าดู
ฮะ
ใครวะ ใครมาตีตูดวะ หอมไหมหอมไหม ลูกหอมไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ปอกหวานหอมไหม
โอ้โหเจ็บพี่โอโต้จ๋า
มันหอมไหมปอกหวาน
พี่โอโต้พี่โอโต้จ๋า โอโต้มาหาน้องเพชรไหม
อ๋อเลย อ๋อเลย
มาหาไหมจะไปรับ มาหาน้อง
ทำไม
เดี๋ยวจะไปฮับมากินขนมแม่มาบ่ ฮะ
ไม่ไม่โดนส่วน อะไรนะลูก ว้า
เอ๊ะ
ก็โดนยิงอ่ะ ไอ้ใส่ใจตันเลย
ขอบคุณค่ะคุณสุนิสาจ๋า
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วตาย
ตายแล้วตายยายก็ตายแล้ว
เออ อะไรอีก
ยายก็ให้ล้มไงล้มเลยเออโอ้มาแล้ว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 ดูนี่ดูนี่ดูนี่เอาหายแล้ว
โดนตี
อ้าวหายแล้วมาไม่บอกเลยอ่ะ
โดนตีอ่ะ
คุณนงนาฏอ่ะ
ตกเคลียร์เลย
ฮะ โอ้เขาแห้งคือยังนี่ คอยกันแห้งที่ออกก็เจอหมอนวดอีกแล้วคอย
เออก็ตียังกะ
โอ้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 
อะไรคะ
โอ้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 
อยากกินตับก็อยากกินตับเล็กน้อยอ่ะ
ได้แล้ว
กินตับเล็กน้อย
มาแล้วหนูหนูมาแล้วลูกมาแล้วเร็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 วน้องเพชรมาเอาปากเลยแล้วปากกว้าง เอา
ไปแล้ว
ไปอีกแล้วโอ้ยหน่อยเดียว อยากดูอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาแม่เหมียวก่อนแม่เหมียวมาถึงไหนละ
อยู่แต่ว่าน้ำยังไม่อาบเลย
ได้เอาอุ่นเข่าแล้ว
มันต้องอาบน้ำก่อนตัวไอ้ชิด
เดี๋ยวเอาครึ่งจักหน่อยกันจังเลย อีกจะหานาทีกันเพราะว่ามันแห้งแล้ว
ฮะ เต้
ผ้าห่มหนูบ่ได้โอบมันโดน เพราะว่านั่นน้องมีผ้าห่มมีดอกมาหลาย
มีอยู่ค่ะ
เดี๋ยวหนูไปปูให้
จ้ะ เอามาแล้วมาแล้วมาดูดิกันดิ
ไอ้น้องเวียนทำไมปากแกเนี่ย
อะไรร้องอะไร
เนี่ยจะกินข้าวนะ
ไหนเอาเผา
เนี่ยจะกินอะไรเนี่ย
แกงหน่อไม้กับนี่ไงยายแอลมันจะซื้ออะไรเขาโอ้นะอันเมียวพี่เหมียวมันจะซื้ออะไรมา
พี่เมียบอกแล้วซื้อหมูปิ้งมาก่อนดีหน่อย เราจะเข้ามาด้วย
อ๋อ อ๋อแม่จะกินข้าวพี่
ดูดูเลยดู
รู้จักกับ
หนูน้อย
ดูครับ
แม่กับ
ครับ